ไม่ เรียบร้อยครับนะคู่ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้ากับสามครับ เอ่อก็เป็นนกหวีดที่เราซื้อมาจากขนมสลับเปาครับ นะคู่ต่อไปก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เอ่อสำหรับคู่นี้สองต่อหนึ่งเสียงมุมที่ชนะได้แก่มุมน้ำเงินเสียงทุ้มกับหมายเลขหก